สวัสดีครับต้าห์อู๋พิทยานะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นนิสิตคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
ก็รู้สึกยังไงบ้างคะที่มางานที่มหาลัยเกษตรเปิดตัวภาพยนตร์หนังสั้นนะคะ
ก็รู้สึกดีครับ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติเพราะว่าในหนังสั้นนี้ครับทำมาเพื่อเอ่อเฉลิมฉลองในการครบรอบ แปดสิบ ปีของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในการสถาปนานะครับ ก็ยินดีครับเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่ง เพราะว่าตัวเราเองเนี่ยก็เป็นนิสิตนะครับที่ได้เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ แล้วก็อย่างที่ในเนื้อหาของมหาวิทยาลัยได้ผลิตออกมาครับ ก็เป็นสิ่งดีครับที่จะมอบให้กับทุกคนได้รับรู้ว่าเอ้ยในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยมีสิ่งอะไรดีๆมากเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจว่าสำหรับน้องๆรุ่นต่อไปนะครับ ใครที่อยากจะมาสมัครเรียนนะครับ หรือว่ากำลังสอบเข้าเนี่ยกำลังตัดสินใจอยู่ว่าเออมหาวิทยาลัยของเราเป็นยังไงนะครับ ก็เราก็มีอ่าเนื้อหาต่างๆนะครับ ให้เลือกในการตัดสินใจนะครับ ก็รู้สึกดีแล้วก็เป็นเกียรติมากครับที่ได้อยู่ในร่วมในส่วนหนึ่งของโปรเจกต์แล้วก็ได้มาร่วมงานวันนี้นะครับ
แล้วก็ไม่ได้กลับมหาลัยมานานแล้วหรือเปล่ามีอะไรที่มหาลัยเปลี่ยนไปบ้างไหมคะ
จริงๆต้องบอกว่าแอบกลับมาบ่อยอยู่ครับ เพราะว่าที่นี่แบบว่ามันเป็นอ่าอยู่ใกล้อยู่ใกล้ที่ผมอยู่ด้วย แล้วก็มาวิ่งบ่อยมาออกกำลังกายบ่อยอะไรเงี้ยก็แต่ว่าในในทางที่พัฒนาคือมันพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเลย ก็อย่างคณะเศรษฐศาสตร์นะครับ ก็จากตอนแรกที่เอ่อมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าลานแสดนะครับ ตรงนี้มันก็ได้เปลี่ยนเปลี่ยนไปเยอะมากตึกเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็รู้สึกเลยว่าปีต่อปีเนี่ยกลับมาหนึ่งปีเนี่ยอ่ามหาวิทยาลัยเนี่ยก็พัฒนาขึ้นไปแบบเร็วมาก แล้วก็รู้สึกว่าดีใจครับกับน้องๆที่ได้เรียนรู้ได้มาอยู่ในมหาวิทยาลัยที่มันมีการพัฒนาอยู่ตลอด แล้วก็อยากจะบอกว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ คือมันรู้สึกดีอ่ะเพราะว่าในสิ่งต่างๆ คือตอนที่เราเรียนอยู่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีแล้วนะมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยแต่ว่ากลับมาอีกปีเนี่ยมันก็กลายเป็นว่ามันพัฒนาขึ้นอีกเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าอยากจะบอกน้องๆว่าใครที่กำลังตัดสินใจอยู่เข้ามาดูเนี่ยปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่มันดีขึ้นมากๆแน่นอนแล้วคือจริงๆก็จะบอกว่ามันดีอยู่แล้วแล้วรู้สึกดีครับแล้วแอบเสียดายนิดนึงที่แบบว่าไม่รู้ว่าจะได้ใช้ตึกใหม่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ดีใจกับน้องๆด้วยครับ
และส่วนเรื่องเรียนเป็นไงบ้างคะใกล้จะจบแล้วหรือยัง
จริงๆเรื่องเรียนเหลืออยู่ไม่กี่ตัวครับเพราะว่าช่วงนี้ที่ drop ไปเพราะว่าไปล่าท้าฝันมาเหมือนกันนะครับไปอยู่จีนมาสองปีนะครับแล้วก็ไปเอ่ออยู่ในแข่งในรายการ Survivor อีกหนึ่งปีก็เป็นสามปีที่หยุดเรียนไปนะครับก็ใกล้จบแล้วจริงๆมันเหลืออีกแค่ไม่กี่ตัวครับก็เป็นโปรเจกต์สุดท้ายแล้วอะไรเงี้ยครับก็ถ้าเคลียร์ก็จบก็รับปริญญาแล้ว
ช่วย spoil รักไม่รู้ภาษาหน่อยได้ไหมคะพอดีเห็นมีเวิร์กช็อปแล้วใกล้เปิดกล้องแล้วหรือเปล่า
อ๋อก็ สำหรับซีรีส์นะครับซีรีส์เป็นเรื่องรักไม่รู้ภาษานะครับ Love in Translation เลี่ยนๆพูดตรงนะครับพูดไปเลยสามภาษาแล้วก็ฝากด้วยนะครับซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์อีกหนึ่งผลงานที่ผมเองก็ตั้งใจทำมากๆถึงแม้ว่าจะไม่มีประสบการณ์ด้านการแสดงเลย แต่ว่ามันก็เรียนรู้ไปแล้วก็ตั้งใจทำการบ้านกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันกำลังจะเกิดขึ้นมากๆ แล้วก็ใกล้แล้วนะครับอดใจรออีกนิดเดียวนะครับ อย่างที่แฟนคลับแอบเห็นไปบ้างแล้วว่ามันมีการเวิร์กช็อปก็ได้เวิร์กช็อปไปบ้างแล้วก็สนุกฮะ เตรียมรอดูเลยว่าพี่หยางจะเป็นยังไงครับ แล้วก็จะดู <laughs> ว่าน้องภูมิใจจะเป็นยังไงเลยครับ
แล้วก็มีร้องเพลงประกอบ
ปกติเนี่ยซีรีส์หรือว่าละครมันจะมีเพลงประกอบอยู่แล้วนะฮะส่วนเรื่องร้องไม่ร้องก็ต้องลุ้นเอานะครับว่าเขาจะใช้นักร้องคนนี้หรือเปล่าอ่า
แฟนมีตที่ต่างประเทศวางแผนยังไงบ้าง
สำหรับแฟนมีตที่ต่างประเทศ สำหรับแฟนมีตที่ต่างประเทศ ฮะ
รอติดตาม
เรารอติดตามรอติดตามแล้วกันนะครับเชื่อว่า ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เราก็เรียนภาษาไปก่อนเพราะว่าถึงแม้ว่าซีรีส์จะเป็นรักไม่รู้ภาษาแต่ว่าไปประเทศไหนจะพยายามสื่อสารถ้ามีโอกาสนะครับเอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสได้ไปไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนหรือว่าเป็นประเทศต่างๆนะครับในแถบทั้งเอเชียแล้วก็เออที่เราไปไหนแล้วเนี่ยไปกลับไป world tour เลยมั้งอ่าก็คิดว่าคงจะต้องถ้ามันมีโอกาสเข้ามานะครับก็คง ตามตามทางที่บริษัทแบบว่าเขาแนะนำเอามันอยู่ที่แฟนคลับแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้ดีกว่าถ้ามีโอกาสไปถึงตอนนั้นก็คงจะไปทำโอกาสนั้นให้ดีที่สุดครับ
ให้ฝากผลงาน
ก็ฝากผลงานด้วยนะครับผลงานที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับก็มีชื่อเสียงได้เพราะว่าวง Last One นะครับก็ฝาก Last One ด้วยมันก็ยังมีเพลงนะฮะที่สามารถย้อนกลับไปฟังได้แล้วก็มีรายการ Last Icon นะครับแล้วก็ใครอยากรู้ว่าแบบเอ้ยต้าห์อู๋มาไงก็ย้อนกลับไปดูได้แต่ว่าตอนนี้ผลงานที่กำลังจะออกมานะครับสู่สายตาประชาชนก็คืออ่ารักไม่รู้ภาษานะครับเป็นซีรีส์ที่ on air ทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับก็อยู่ในกระบวนการการถ่ายทำยังไงก็ฝากติดตามได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Facebook หรือว่า Twitter Love in Translation นะครับก็ฝากด้วยนะฮะรักไม่รู้ภาษาของต้าห์อู๋กับน้องออฟโรดครับ ขอบคุณครับ